อย่าให้ปัญหาเพียงแค่เรื่องเดียวมาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเราที่จะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จากใจอาจารย์ภูมิการันตีติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP underscore เจ็ดแปดเก้า Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูคิวทองนะครับคลิปนี้มาวิเคราะห์กันในเรื่องของดูดวงเด่นประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีวอกหรือปีลิงอยากจะรู้ว่าในเดือนธันวาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างก่อนจะพ้นสิ้นปีนี้เราไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีวอกนะครับในช่วงนี้คุณอาจจะต้องไปสัมพันธ์และเกี่ยวข้องอยู่ สองสาม เรื่องใหญ่ๆก็คือ หนึ่ง สัมพันธ์กับเรื่องของเครือญาติของคุณต้องไปจัดแจงจัดการหรือปฏิบัติภารกิจสำคัญสำคัญใดๆที่เกี่ยวข้องกับญาติเช่นบางครอบครัวอาจจะไปเฝ้าไป ดูแลนะครับเพราะว่าญาติอาจจะมีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยต้องหาหมอต้องเข้าโรงพยาบาลหรือบางครอบครัวอาจจะมีบุตรมีลูกก็จะต้องไปมอบตัวหรืออย่างน้อยไปแข่งขันพาไปประกวดพาไป ทำภารกิจสำคัญใดๆเกิดขึ้นเช่นไปเรียนพิเศษหาคอร์สที่จะสอบหรือจะเข้าตามที่ตั้งใจหวังนะครับฉะนั้นในช่วงนี้คนเกิดปีวอกอาจจะต้องเอ่อเหนื่อยหน่อยในเรื่องของตรงนี้ตามติดในเรื่องสำคัญสำคัญที่ผมวิเคราะห์ไว้เนี่ยตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่อย่างใดเพราะว่าตำแหน่งของตัวคุณมันไปตกในเรื่องเรื่องนี้อยู่แล้วแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับในครอบครัวหรือในเครือญาติมันก็ต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการที่คุณเอาตัวเองไปสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินหรืออสังหาริมทรัพย์บางคนอาจจะขายบ้านขายที่ดินขายคอนโดก็ได้นะครับจะซื้อจะขายหรือไม่ก็ไปโอนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนมือไปมันก็มีในเรื่องของกิจกรรมตรงนี้เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้ามองดูว่า หากคุณไปทำอะไรปั๊บเกี่ยวข้องกับภารกิจสำคัญที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงหรือความยั่งยืนในอนาคตของคุณนั่นก็แปลว่าคุณอาจจะมีโอกาสที่จะต้องเดินทางไกลในช่วงนี้จะเดินทางไกลไปทำงานหรือว่าไปกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือไปปฏิบัติภารกิจสำคัญในเรื่องใดเรื่องหนึ่งโอกาสที่คุณจะทำแล้วประสบความสำเร็จเชื่อมั่นว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้อย่างแน่นอนหากสิ่งที่คุณไปทำมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานมันก็เป็นเรื่องที่ดีเลยถ้าคุณทำงานประจำกินเงินเดือนบางทีอาจจะมีในเรื่องของการไปพบปะลูกค้าไปดีลซัพพลายเออร์หรือไปเปิดตลาดขยายตลาดต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ มีโอกาสที่จะได้รับการคัดเลือกคัดสรรหรือมีการแต่งตั้งตำแหน่งหน้าที่การงานในปีหน้าในเดือนนี้อาจจะต้องมาปรึกษาหารือหรือต้องพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ในภารกิจตรงนี้เผื่อว่าพอหลังจากพ้นสิ้นปีนี้ไปแล้วพอเข้าสู่ปีหน้าก็เริ่มสตาร์ทเริ่มวิ่งกันเลยทีเดียวฉะนั้นในเดือนนี้อาจจะมีเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวพันและเกี่ยวข้องกับเรื่องของเนื้องานมีความเป็นไปได้แต่ถ้าคนทำงานอิสระหรือทำธุรกิจส่วนตัวทำฟรีแลนซ์ในช่วงนี้คุณอาจจะอยู่นอกบ้านมากกว่าเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องเดินทางไปพบไปดูไปติดต่อนะครับหรือไปประสานใดๆก็แล้วแต่แต่สิ่งที่คุณทำในช่วงระยะเวลานี้ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจหรืองานผมมั่นใจว่าทำแล้วโอกาสประสบความสำเร็จหรือทำแล้วมีโอกาสได้ ดีหรือว่าได้ผลลัพธ์ที่เป็นบวกเชื่อมั่นว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของการเงินดูบ้างต้องบอกก่อนว่าตำแหน่งการเงินของคุณก็ไม่ได้เสียหายนะครับยังพอหมุนยังพอหาได้อยู่แต่การเงินของคุณในช่วงนี้ได้มาก็ต้องเอามาใช้จ่ายในเรื่องของครอบครัวนะครับในเรื่องของ คนในบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครอบครัวลูกเต้านะครับทุกอย่างในช่วงนี้แต่ถามว่ามันพอจะหมุนพอจะหาได้ไหมก็เชื่อว่ายังพอหมุนหรือพอหาได้อยู่หรือเอาไปใช้จ่ายในเรื่องของภาระหรือหนี้สินต่างๆที่คุณมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตต่างๆฉะนั้นการเงินของคุณในช่วงเดือนธันวาคมนี้เท่าที่ดูดวงดาวที่โคจรอยู่ในปัจจุบันก็ยังพอหมุนหรือยังพอหาได้อยู่ถึงแม้มันอาจจะยังเก็บไม่ได้เป็นกอบเป็นกำแต่อย่างน้อยรายจ่ายที่มันมีตั้งไว้นะครับที่จะต้องจ่ายในแต่ละช่วงในแต่ละเดือนเนี่ยก็ยังพอที่จะขยับหรือพอที่จะหมุนในเรื่องเรื่องนี้ไปได้นะครับฉะนั้นเดือนนี้ก็ยังไม่น่าจะกังวลใจแต่อย่างใดนะครับส่วนในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างเรามาวิเคราะห์กันสำหรับเรื่องของความรักมีคนอยู่สองกลุ่มที่ผมวิเคราะห์ไว้เอากลุ่มแรกก่อนกลุ่มแรกคือกลุ่มของคนที่มีครอบครัวมีคู่ชีวิตแล้วก็แต่งงานแต่งการกันมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งจนมีลูกมีเต้ามาแล้ว ความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรแต่มันอาจจะมีความคิดความอ่านที่ไม่ค่อยลงรอยกันบ้างหรืออาจจะมีความห่างเหินกันบ้างแฟนคุณหรือคู่คุณกับตัวของคุณอาจจะอยู่ห่างกันสามวันห้าวันเจ็ดวันหรือเดือนนึงเจอกันทีมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ในช่วงประมาณสักเดือนตุลาคมแล้วมันก็ยังไม่ได้เกิดผลเสียสักเท่าไหร่แต่ก็ต้องเอ่อกัดฟันรอนิดนึงนะครับถึงมันจะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อย่างน้อยถ้าคุณอยากจะให้คู่ชีวิตหรือให้แฟนของคุณช่วยเหลือในภารกิจใดภารกิจหนึ่งก็เชื่อมั่นว่า แฟนคุณคู่ชีวิตของคุณก็น่าจะช่วยเหลือได้นะครับอีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่มสำหรับคนโสดหรือกับคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งตอนนี้อาจจะมีความคิดหรือความรู้สึกในการที่จะต้องมาทำงานร่วมกันหรือทำกิจกรรมร่วมกันบางครอบครัวบางคู่อาจจะซื้อบ้านซื้อรถด้วยกันหรือทำธุรกิจลงหุ้นด้วยกันอันนี้เชื่อมั่นว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ถือว่าความสัมพันธ์ในเรื่องนี้มันจะทำให้ความรักความผูกพันของคุณแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นเพราะในช่วงนี้ในเรื่องของความรักผมยังดูว่ายังไม่ได้มีเหตุหรือยังไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีอย่างราบรื่นเลยทีเดียวฉะนั้นบางทีคุณอาจจะมีโอกาสนะครับที่จะได้เจอใครบางคนในสายงานของคุณในธุรกิจของคุณในอาชีพของคุณก็เป็นไปได้ถือว่าความสัมพันธ์ของคุณในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างจะลงตัวเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างหากมองดูในเรื่องของโชคลาภเท่าที่ดูก็คิดว่าโชคลาภยังพอจะมีอยู่แต่ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายเพราะตำแหน่งของดาวโชคลาภไม่ได้มีตำแหน่งที่ให้คุณมากแต่ก็ยังอยู่ในเรือนชะตาที่ดีก็ไม่ได้เสียหายแต่อย่างใดก็ลองเสี่ยงโชคดูบางทีการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่คุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภแต่โชคลาภที่ผมเห็นในดวงดาวที่โคจรอาจจะมาจากคนในเครือญาติที่อาจจะได้เงินหรือได้ทรัพย์นะครับหรืออาจจะขายทรัพย์ก็ได้บางคนอยากขายที่ขายบ้านขายคอนโดในช่วงนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะขายได้ด้วยเช่นกันถือว่าโชคลาภไม่ได้มาทางเดียวแต่อาจจะมาจากทางอื่นๆก็ได้นะครับช่วงนี้สิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณมีเรื่องอะไรก็มองเป็นเรื่องอยู่สองเรื่องเท่านั้นก็คือเรื่องของเอ่อบริวารหรือลูกน้องหากคุณมีบริวารหรือลูกน้องช่วงนี้คุณต้อง control ให้อยู่ในสายตาตลอดเวลาหากปล่อยปละละเลยเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวงานชิ้นนั้นจะไม่เสร็จหรืองานชิ้นนั้นจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเพราะบริวารลูกน้องอาจจะทำงานไม่ตรงตามที่คุณสั่งหรือลูกน้องบริวารอาจจะทิ้งงานไปกลางคันหรือลูกน้องบริวารทำงานแบบ หยิบโยงอ่ะคือทำไม่ได้เสร็จตามเป้าหมาย อาจจะต้องโดนปรับหรือว่าโดน complain จากคนที่จ้างเรา ฉะนั้นคุณก็ต้องสอดส่องในเรื่องของเนื้องานอย่าให้ผิดพลาดแต่ประการใดนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องลูกน้องหรือบริวารอาจจะเป็นเรื่องบุตรเรื่องลูกที่อาจจะทำให้เรารู้สึกกังวลใจ เช่นมีเคราะห์มีเรื่องเจ็บป่วยหรือดื้อในช่วงระยะเวลานี้ คุณก็ต้องใช้สติใช้เหตุผลในการที่จะพิจารณา หรืออาจจะเป็นไปได้ที่ลูกคุณอาจจะอยู่ไกลจากคุณ เพื่อไปเรียนไปทำงานในที่อื่นที่ไกล ถ้ามันเป็นข้อหลังนี้ก็ถือว่าคงไม่น่าจะกังวลใจแต่อย่างใดนะครับ ก็ขอฝากเอาไว้สำหรับคลิปนี้ หากคุณสงสัยและอยากจะตรวจดวงชะตากับผมแบบเจาะลึก สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุย ดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยนะครับ โทรมาที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ไอ ดี ไลน์ ก็คือ HOROVIP underscore เจ็ดแปดเก้า นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วย แต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอน เอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับ หลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงที จะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกในช่วงปีนี้ไปให้หมด และปีหน้ามาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ